สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน FC โอ้พี่บ่าวทำอะไรเนาะพี่บ่าวเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพี่บ่าวซะหน่อยนะ FC มาไกลหลงนะ FC ทุกท่านลุกมาเลยหลง พี่บ่าวทำอะไรพี่บ่าว
ไปตะกู้ดิ
ฮะ
ลงนอกป่ะ
เออ
ครับ
จะไปใส่ตรงโน้นเลยบ่
เฮ้ยเราไปนอกก่อนบ่ไปนี่ก่อนบ่หรือว่าไง
จะใส่ตรงไหนที่ตะกุ้งนี่
สระเหี่ยวเด้อ
เอาอีกแล้วเหรอสระตรงนั้น
ไม่เคยใส่เลย ที่ไหม
อ๋อ
รับรองว่า
เจ้าจะต่อไปต่อกุ้งบ่ เพื่อ
เพื่อความสุข
โอ้ไอหากินง่ายๆอยู่บ้านพี่เอกนี่คือไม่ชอบ
มันง่ายเกิน
มันง่ายเกินไป
ใช่สิ
นี่นะ FC จะไปต่อกุ้งนะ
เหยื่อพิเศษ
เหยื่อพิเศษ
ไปดูคลิป เออ <laughs> ทดลองเลย
เหยื่อเลยวะนี่
เออไปดูคลิปดิ ดูคลิปเลยคุณมองไม่เห็นนั่นน่ะ
โอ้ข้าวข้าวข้าว
เอ้ยไม่ใช่หรอก
ข้าวจี
ไปดูคลิปเลย
ข้าวจีใส่หัวหารทุบๆใส่กัน โอ้ นี่ใน FC ก็ จะไปใส่กุ้ง
เราไปนอกก่อนบ่
เนื่องด้วยทุกทีเนี่ยไปยกยอเอาที่บ้านพี่เอกเนี่ยมันง่ายเกินไป อยากกินแบบยาก
มันนี่มันสูตรโบราณ
ๆอันนี้มันสูตรโบราณมันอร่อยกว่า
ทดลองดูมันใช้นานแล้ว
เออ
เพราะว่าเราใส่หัวหารใช่ไหม
เออ
ผมลองใช้แบบสูตรโบราณ เดี๋ยวรูปไปดูในคลิป
เป็นไรทำไปละ
เราไปกี่โมงค่ำหรือเปล่า
ไปโน่นเหรอ
เออ
ไปเลยเนี่ย ไปลงกันเลย มันจะได้มองเห็น
เออ
อ่ะโอเคนะ FC เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไป จี้จี้ข้าได้มาแล้วจีจี้จีจี้มา
แล้วจี
อันนี้เร็ว จีจี้ จีจี้
เดี๋ยวไอ้ลูกไอ้ชายเลยลูกเอ้ย
เอออย่าหาเรื่องกัน
ไป
เฮ้
เด้อ
อย่าทะเลาะกัน
เด้อไอ้ลง
ไอ้ลงอย่านักเลงโอ้โหหมานักเลง
คอปเตอร์นะ คอปเตอร์มาแล้วคอปเตอร์
นอน
คอปเตอร์มาแล้วนั่นเลย เด้อ
อย่าทะเลาะกัน
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปว่าเราจะไปไหนกัน
ครับผม
นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ